พันตรีหญิงกนณัฐพรนิพัฒน์กุลค่ะผู้ช่วยโฆษกกองทัพบกเปิดเผยนะคะบอกว่าจากเหตุการณ์กำลังพลกองร้อยทหารราบที่ 6021 เหยียบกับระเบิดระหว่างการลาดตระเวนในพื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีเรื่องนี้พลเอกประนาแค้วปลอดทุกข์นะคะผู้บัญชาการทหารบกได้มีความห่วงใยกำลังพลทั้ง3นายที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่โดยนอกจากการส่งตัวเข้ารับการรักษาพยาบาลอย่างดีที่สุดแล้วผู้บัญชาการทหารบกยังได้มอบหมายให้กรมกำลังพลทหารบกตรวจสอบแล้วก็ดูแลด้านสิทธิและสวัสดิการให้กับกำลังพลทั้ง3นายในทันทีค่ะซึ่งปัจจุบันก็มีการดำเนินการแล้วนะคะก็คือพลทหารธนพัฒน์หุยวัน ตรงนี้เองบาดเจ็บข้อเท้าซ้ายขาดค่ะปัจจุบันเข้ารับการผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้รับการปูนบำเหน็จพิเศษ7ชั้นแล้วก็เลื่อนยศเป็น10 เอกพร้อมเงินช่วยเหลือพิเศษค่ะประกอบไปด้วยเงินพระราชทานกรณีพิการทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ของทหารกองประจำการเงินบำรุงขวัญสินไหมทดแทนภัยสงครามแล้วก็เงินช่วยเหลือมูลนิธิสายใจไทยรวมอยู่ที่ 964,057 บาทค่ะซึ่งภายหลังเสร็จสิ้นการรักษาปลดเหตุสูญเสียจากการรบก็จะได้รับเงินบำนาญเดือนละ 15,600 บาทแล้วก็ช่วยเหลืออื่นๆประมาณเดือนละ 16,200 บาทค่ะรวมทั้งได้รับเหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้น 2 ประเภท 1 พร้อมบัตรทหารผ่านศึกชั้นที่ 1 ได้รับเงินพดุงเกียรติแล้วก็เงินเลี้ยงชีพรายเดือนตลอดจนได้รับสิทธิ์ในการบรรจุทายาททดแทนเป็นนายทหารชั้นประทวนจำนวน 1 นายด้วยค่ะ
ในส่วนของสิบเอกปฏิพัฒน์ศรีลาภักษ์และพลทหารณัฐวุฒิศรีเข้มที่มีอาการแน่นหน้าอกจากแรงระเบิดครับก็ได้รับเงินบำรุงขวัญเนื่องจากบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการเบื้องต้นรายละ 10,000 บาทพร้อมเงินช่วยเหลืออื่นๆจากกองทัพบก
นอกจากนี้ผู้บัญชาการของกองทัพบกทุกนายนะคะทุกระดับเลยได้เข้าเยี่ยมเยียนติดตามอาการผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ให้กำลังใจกำลังพลพร้อมครอบครัวต่อเนื่องเลยค่ะกองทัพบกขอแสดงความขอบคุณในความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของกำลังพลทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญเพื่อพิทักษ์รักษาอธิปไตยของชาติแล้วก็ยืนยันความพร้อมในการดูแลสวัสดิการแล้วก็การช่วยเหลือกำลังพลอย่างดีที่สุดค่ะ